เมคอัพรักโลก Limited Edition ที่คนรักงานปักรักสัตว์ต้องชอบ
Chinoiserie
Charm Imperial Guardian Lip Palette
Collection
Limited Edition จาก OrientalPrincess ลิปสี่เฉดสีโทนแดงหรูหราเขาพิถีพิถันทั้งดีไซน์และคุณค่าภายในยังเป็นสูตร
ที่ และ
Clean Beauty Formula แรงบันดาลใจจากผลิตภัณฑ์ที่คำนึงถึงทุกชีวิต Animal Testing ไม่ทดลองในสัตว์ทั้งกระบวนการวิจัยคิดค้นและผลิตสร้างสรรค์เป็นดีไซน์ลายปักรูปสัตว์ในตำนานดอกไม้แสนวิจิตรเต็มไปด้วยเสน่ห์และเรื่องราว
และ No และ
ออกแบบโดยคุณยูนปนภัสเตชเมธากุลศิลปินชาวไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก
ศิล
ด้วยผลงานอันเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่น ดีไซน์ลายสุนัขปักกิ่ง ผู้พิทักษ์แห่งวังหลวง สัตว์เลี้ยงคู่ใจของชนชั้นสูงในจีนสัญลักษณ์ของอำนาจบารมีและการปกป้อง
สัญ
พร้อมลวดลายหรูหราสง่างามสะท้อนความแข็งแกร่งและอำนาจอันเปี่ยมเกียรติดังผู้พิทักษ์ผสานคุณค่าการบำรุง
สะ
สารสกัดจากดอกโบตันเติมเต็มความชุ่มชื้นป้องผิวจากอนุมูลอิสระให้ผิวแข็งแรงเปล่งปลั่งดูสุขภาพดี
ปก
บอกเลยค่ะว่าคอลเลกชันนี้ควรค่าแก่การสะสมมากๆ แพ็กเกจจิ้งน่ารักคือพลาดไม่ได้จริงๆ สีสวยทำถึงสุดๆ อย่าลืมไปหาลองกันนะคะ